ช่วยคิดช่วยทำโดย เบนซ์ทองหล่อ มิสุมารุ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำวันนี้เรามากันที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะเราจะมาค้นหาทางออกสำหรับปัญหาสถานการณ์ทางการเมืองที่ตอนแรกดูเหมือนจะคลี่คลายลงแต่ว่าดูขณะนี้เอ๊ะนั่นในทางกลับกันดูเหมือนจะรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะคะวันนี้ดิฉันอยู่กับศาสตราจารย์ดร.สุรชาติบำรุงสุขท่านเป็นอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์นะคะภาควิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ขาอยากจะมาคุยกับอาจารย์หลายครั้งแล้วนะคะทราบว่าอาจารย์ภารกิจเยอะมากเดินทางต่างประเทศอยู่ตลอดด้วยเหมือนกันอาจารย์คะตอนนี้เนี่ย
สวัสดีครับ ครับขอบคุณ ครับ
คือผ่านการเลือกตั้งสวมาแม้ว่าการเลือกตั้งจะสงบเรียบร้อยดีแต่รู้สึกว่าผลการเลือกตั้งก็คนมาใช้สิทธิ์น้อย
ครับ น้อย
แล้วก็อาจจะมีข้อท้วงติงในหลายๆประเด็นปัญหาด้วยกันในขณะเดียวกันสถานการณ์ทางการเมืองจากเดิมที่ดูเหมือนกับผ่อนคลายลงไปเพราะว่ามีการยุบรวมเวทีหลายๆเวทีไปอยู่ที่สวนลุมและเริ่มเหมือนจะมีการเคลื่อนไหวใหญ่
ครับ ครับครับ
มีการนัดหมายมากขึ้นขณะที่กลุ่มคนเสื้อแดงเองก็
เริ่มเคลื่อนไหว
เริ่มเคลื่อนไหวมากขึ้นมีเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวที่นายกต้องไปชี้แจงกับปปช.อะไรหลายๆอย่างมันเริ่มมาประดังกันตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนนี้ไป
ครับ ครับ
มันดูเหมือนกับ แรงขึ้นเหมือนกับ หนักขึ้นไหมคะในสายตาของนักรัฐศาสตร์
คือผมคิดว่า ต้องยอมรับว่าแนวโน้มที่ทำท่าจะดีเนี่ย
ค่ะ
มันชักเริ่มถอยกลับไปสู่ภาวะที่น่ากังวล
น่ากังวล
นะครับใช้คำว่าน่ากังวลดีกว่าว่า เดิมเนี่ยเราเห็นการยุบรวมเวทีเห็นท่าทีของฝั่งกปปส.เสนอเรื่องขอเปิดการเจรจา
ค่ะ
รวมทั้งคุณสุเทพเนี่ยเคยออกมาพูดว่า อยากกลับบ้านไปเล่นสงกรานต์นะครับในขณะเดียวกันท่าทีรัฐบาลก็ผ่อนลง
ค่ะ
พร้อมๆกับถ้าเราจำกันได้เนี่ยท่านผู้ชมคงนึกออกว่าตอนนั้นเนี่ยสื่อตามข่าวอยู่ชิ้นหนึ่ง
ค่ะ
คือเรื่องการเจรจาระหว่างสองฝ่ายที่มีคน5คนปรากฏเงาลางๆ
ค่ะ
2คนอีก3คนเนี่ยดูท่าจะชัดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
คนหนึ่งสามารถติดต่อกับทางแกนนำกปปส.และพรรคประชาธิปัตย์คนหนึ่งเชื่อว่าติดต่อทางท่านนายกทักษิณทางไกลได้อีกคนหนึ่งเป็นนักวิชาการด้านกฎหมายที่คนให้ความเคารพนับถือเนี่ย
คุณทักษิณได้ค่ะ
เอาเข้าจริงๆเนี่ย มันไม่เกิดอะไรเลย นะครับต้องเรียนว่าตอนนั้นเนี่ยผมเองก็มองโลกสวยอย่างคิดว่า
ค่ะ
มันน่าจะเริ่มคลายออกแล้วล่ะ
ค่ะ
นะครับยังเห็นลู่ทางว่าถ้าการเจรจาเกิดได้การยุบรวมเวทีเนี่ยด้านหนึ่งเท่ากับส่งสัญญาณรัฐบาลว่าม็อบเนี่ยยอมขยับออก
ค่ะ
นะครับรวมถึงสัญญาณบอกว่าอยากกลับบ้านเล่นสงกรานต์เนี่ยก็เท่ากับ
ค่ะ
การชุมนุมเนี่ยคงจะยุติแน่ๆก่อนสงกรานต์หรืออย่างน้อยสักปลายเดือนมีนา
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่พอวันนี้เนี่ยเราชักเริ่มกังวลว่าตั้งแต่วันศุกร์เนี่ยเราเริ่มเห็นการเคลื่อนไหวใหม่
ค่ะ
วันเสาร์มีการเคลื่อนไหวใหญ่เพราะฉะนั้นพอเป็นอย่างนี้เนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่าสถานการณ์นับจากนี้นะครับแม้ว่าหลายคนอาจจะบอกว่าข้อดีคือการเลือกตั้งสวเนี่ยเกิดขึ้นได้
ค่ะเรียบร้อยไปแล้ว
แต่ผมเชื่อว่าก็จะมีปัญหาฟ้องร้องอีกพันวันคงต้องใช้คำนั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยเราไม่ค่อยแน่ใจว่า
ฟ้องร้องอีกค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้คงต้องพูดชัดว่าถ้าเป็นอย่างนี้แนวโน้มที่หลายคนเคยคาดหวังว่าการชุมนุมน่าจะจบก่อนสงกรานต์เนี่ยผมคิดว่าสงสัยไม่จบแล้วล่ะ
ไม่จบแล้ว
คงจะมีสงกรานต์ใหญ่ที่สวนลุม สำหรับฝ่ายต่อต้านรัฐบาล
ค่ะ
นะครับปัญหาสิ่งที่วันนี้เราสองคนต้องยอมรับต้องเรียนกับท่านผู้ชมว่าเราไม่ใช่หมอดูทั้งสองคน
<laughs>
เพราะฉะนั้นเราคงไม่กล้าฟันธงว่าแล้วหลังสงกรานต์ล่ะ
จะเป็นอย่างไร
จะเกิดอะไรผมเชื่อว่านอกจากคดีจำนำข้าวของท่านนายกเนี่ย ก่อนสงกรานต์จะมีคดีอื่นทั้งคดีกรณีของคุณสมศักดิ์
เดี๋ยวพักครู่หนึ่งเดี๋ยวให้อาจารย์มาเพราะว่ากำลังเริ่มค่อยๆมองไปทีละขั้นทีละก้าวนะคะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมาในเดือนเมษายนบ้างพักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อ
ที่เบนซ์ทองหล่อเรามี CLA ที่ทุกท่านรอคอยให้ท่านทดลองขับหรือจะเป็น SLK CLS E 300 Hybrid หรือรุ่นอื่นๆเกือบทุกรุ่นก็มีนะคะ
เบนซ์ตู้วีโต้คอนโซลรุ่นใหม่สะดวกสบายกว่ากันเยอะเลยเบนซ์ทองหล่อณวันนี้มี 2 แห่งเท่านั้นรามอินทรากม. 5 02 945 4555 และที่ซอยทองหล่อ 02 714 8888 ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
กลับมาอีกครั้งกับมหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนมิสุมาลุลดกระหน่ำ 30-80% 22 มีนาคมถึง 8 เมษายนนี้ณบริษัท TAT ประเทศไทยจำกัดถนนบางบอน 5 โทร 02 892 5950-8
รู้จักเวชพงศ์โอสถมาตั้งแต่ยังเด็กแล้วล่ะค่ะ ทุกครั้งที่ต้องซื้อยาคุณพ่อก็จะพามาที่นี่ก็เลยให้ความเชื่อถือมาตลอดเพราะที่นี่มีครบทั้งยาและสมุนไพรไทยจีนเภสัชกรก็มีความรู้พนักงานก็เป็นกันเองมั่นใจได้อย่างนี้เวลาซื้อยาก็เลยมาที่นี่กันทั้งบ้านไม่คิดจะเปลี่ยนใจหรอกค่ะ
ร้านยาและสมุนไพรที่คุณวางใจจากรุ่นสู่รุ่นสี่แยกวัดตึกถนนเยาวราชเวชพงศ์โอสถ
กลับมาอีกครั้งกับมหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนมิสุมาลุลดกระหน่ำ 30-80% 22 มีนาคมถึง 8 เมษายนนี้ณบริษัท TAT ประเทศไทยจำกัดถนนบางบอน 5 โทร 02 892 5950-8
กรมการแพทย์โดยสถาบันธัญรักษ์ได้จัดให้มีการอบรมหลักสูตรการบำบัดฟื้นฟูผู้ป่วยเสพติดสุราโดยนายแพทย์สุพรรณศรีธรรมาได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมครั้งนี้
เราหวังว่าพยาบาลหรือว่าน้องๆที่มาอบรมในครั้งนี้นะครับจะไปเป็นแกนนำในการที่ดูแลผู้ป่วยที่ติดสุราในแต่ละพื้นที่นะครับเพราะวันนี้นี่มีมาจากทั่วประเทศนะครับเป็นตัวแทนเข้ามาแล้วคนกลุ่มนี้ก็จะเป็นเครือข่ายกับสถาบันธัญรักษ์ของเราที่จะดูแลผู้ป่วยต่อไปนะครับ
ยุทธศาสตร์ของกระทรวงสาธารณสุขคือการลดจำนวนผู้เสพหน้าใหม่บำบัดผู้เสพติดและช่วยไม่ให้หวนกลับไปติดซ้ำกรมการแพทย์จึงเน้นให้การอบรมครั้งนี้มีการสร้างองค์ความรู้การแลกเปลี่ยนทักษะและประสบการณ์การรักษาเพื่อนำไปปรับใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งนำไปสู่การมีคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน
ห้ามพลาดศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันฮัมบูร์กพบไบเออร์เลเวอร์คูเซนคืนวันศุกร์ที่ 4 เมษายนนี้ เวลา 01:20 น.เป็นต้นไป
อร่อยทั่วโลก อร่อยทั่วไทย อร่อยไม่ธรรมดา พร้อมเสิร์ฟใน อร่อยเลิศกับคุณหรีด ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 10 นาฬิกาทางช่อง 3 ครับ
อร่อยเลิศค่ะ
ขาไก่ซุปเปอร์ครับ ทำมีคุณภาพอย่างเขานะ คนมากินครั้งที่หนึ่งผมการันตีได้ว่าเขาเดินมาอีก 2 3 4 แน่นอน
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาขมิ้นชันแคปซูลจากเวชพงศ์โอสถ
กลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อยังคงอยู่ที่คณะรัฐศาสตร์จุฬานะคะกับศาสตราจารย์ดรสุรชาติบำรุงสุขนะคะซึ่งอาจารย์อยู่กับเราอาจารย์คะเมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่ามันยังมีเรื่องปปชเรื่องจำนำข้าวมีเรื่องของคดีคุณสมศักดิ์
ครับ ครับ ครับสิ่งที่หลายฝ่ายเชื่อว่าก่อนสงกรานต์เนี่ยคงมีคำตัดสินอย่างใดอย่างหนึ่งออกมาแน่ๆ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการที่ขับเคลื่อนอยู่
อืม
ผมคิดว่าก่อนสงกรานต์เนี่ยไม่เห็นแนวโน้มที่บวกเท่าไหร่หลังจากที่เราเคยเชื่อว่าโต๊ะเจรจาจะเปิดม็อบย้อนถอยรัฐบาลก็ท่าทีอ่อนลงแล้วหาทางประนีประนอมกันทางใดทางหนึ่งเพื่อให้คลายออก
อืม ค่ะ อ่าฮะ
วันนี้จากปลายอาทิตย์ ที่ผ่านมาเริ่มสัปดาห์ใหม่เนี่ยผมกำลังสงสัยว่าเรากลับเข้าสู่โลกเก่าชุดเดิมซึ่ง
ค่ะ โอ้ ยหมดหวังจัง
นะครับควา
<chuckles>
มขัดแย้งเนี่ยเริ่มส่งสัญญาณที่เป็นแนวโน้มไม่บวก
ค่ะไม่แต่มันที่มันดูน่ากลัวไปกว่านั้นก็คือก่อนหน้านี้ที่มีความขัดแย้งมากๆปลายปีที่แล้วต่อต้นปีเนี่ยความรุนแรงยังไม่ชัดมาก
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้เนี่ย การใช้ M79 ที่รู้สึก
มันกลายเป
มันเกลื่อนเมืองมีรายวัน
็นเหตุระเบิดที่เกิดไม่จบ
อ๋อค่ะ
นะครับรวมถึง
แล้วมันไปตกบ้านคนอื่นด้วยไม่ได้ไปอยู่ในบ้าน
ใช่ ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับ
ไม่เกี่ยวข้องกัน
มันก็เริ่มขยายวงว่าอย่างที่เราพูดว่าถึงจุดหนึ่งเนี่ยความขัดแย้งจะเริ่มขยายวง
ค่ะ
วันนี้ข้อดีคืออาจจะยังควบคุมได้นะครับต้องเรียน
อาจารย์คิดว่ายังควบคุมได้นะคะ
ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่ขยายมากหรือใหญ่ออกไปมากกว่านี้
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ในภาวะที่ควบคุมได้เนี่ยมันก็เห็นแนวโน้มที่ไม่ดีว่าแล้วถ้ามันขยายอย่างนี้ไปเรื่อยๆล่ะ
อืม
นะครับ มันก็คงเป็นจุด อะไรที่ต้องจับตาดูกันในอนาคต
ค่ะเพราะต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจดูตัวเลขอาจารย์คุยกันมานี่
เศรษฐกิจวันนี้เนี่ยผมว่าแทบจะไม่ต้องพูด นะครับผมเพิ่งมีโอกาสกลับบ้านต่างจังหวัดเนี่ยเห็นชัดว่า
ค่ะ
เศรษฐกิจที่เราเรียกว่าเศรษฐกิจต่างจังหวัดเศรษฐกิจชนบทเนี่ยวันนี้ชะลอตัวหมด
ค่ะ
ส่วนหนึ่งเพราะเป็นเศรษฐกิจที่ผูกโยงกับเศรษฐกิจใหญ่ของประเทศ
ค่ะ
ที่กรุงเทพ
ค่ะ
เมื่อเศรษฐกิจเมืองหลวงขับเคลื่อนไม่ได้เนี่ย
อืม
เศรษฐกิจในชนบทเศรษฐกิจในต่างจังหวัดหลายจุดเนี่ยมีปัญหาเกือบทั้งนั้น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้ปัจจัยเศรษฐกิจเนี่ยแทบไม่ต้องพูดเลย
ไม่ต้องพูดถึงเลยอันนี้พูดกันแบบแม่บ้านนะคะช้อปปิ้งขาช็อปเนี่ยนะคะ
ไม่ต้องพูดเลย ครับ ครับ
ปกติงาน Midnight Sale ตามห้างเนี่ย
เดี๋ยวนี้ก็
คนแน่นตอนนี้หลงเลงหลงเลงมองหน้ากันเอ้ย ไม่มีคนเลย
เราใช้ภาษาเก่าๆเศรษฐกิจมีอาการซึมยาว
ซึมยาว
ซึมยาว
แล้วถ้าอาจารย์บอกอย่างนี้ว่าแนวโน้มไม่ดีก็จะยาวขึ้นไปอีก
ครับ ผมคิดว่านี่เรากำลังเข้าสู่ไตรมาส 2เราคิดแบบนักเศรษฐศาสตร์เนี่ย3 เดือนแรกไตรมาส 1ผ่านไปเนี่ย
ค่ะ
ผมว่า ตอบแล้วล่ะว่า ไม่บวก
ไม่บวกค่ะ
ไตรมาส 2ที่กำลังเริ่มเนี่ยสัญญาณบวกเห็นไหมผมว่าก็เริ่มไม่เห็นนะ เริ่มไม่เห็นไม่ได้ คุยอย่างนี้ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งหมดกำลังใจกันนะครับ
หมดกำลังใจอะฮะ
คือคุยกันให้เห็นสภาพว่า
ความเป็นจริงนะคะ
ต้องเตรียมรับกับทั้งชีวิตส่วนตัวกับทั้งชีวิตทางธุรกิจ
ค่ะ
นะครับรวมถึงข้อดีปีนี้เนี่ยมีอย่างเดียวคือเปิดเทอมเนี่ยยืดออกไปคุณพ่อคุณแม่ที่จะมีปัญหาเรื่อง
<laughs> มีระยะเวลา
การจ่ายค่าเสื้อผ้าลูกค่าหนังสืออันนี้เรื่องใหญ่
ค่าเทอม ค่ะค่ะ
นะครับในภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้เนี่ยค่าเทอมลูกอะไรเนี่ยเรื่องใหญ่เพราะฉะนั้นคุยกันตรงนี้เห็นสภาพว่าวันนี้ชีวิตครอบครัวเนี่ยต้องประหยัดต้องดูแลครอบครัวกันจริงๆแล้วล่ะเพราะวันนี้เศรษฐกิจไทยไม่เหมือนเดิม
ค่ะ
นะครับ
แล้วจะเป็นยาวด้วย พูดอย่างนี้อาจจะไม่ดูไม่มีความหวังนะคะเอาเป็นว่า เท่าที่คุยกับอาจารย์สุรชาติมาก่อนหน้านี้อาจารย์พอจะมีทางออกอยู่บ้างเหมือนกันวันพรุ่งนี้เราจะมาคุยกันต่อ <laughs> วันนี้คุยอาจจะหดหูใจแต่อย่าพึ่งนะคะจริงๆแล้วชีวิตคนเราต้องมีความหวังเสมอ
ครับ ต้องมีความหวังต้องมีทาง
ต้องมีทางใดทางหนึ่งแหละช้าเร็วก็ต้องมีทางสักทางหนึ่งแหละพรุ่งนี้เราจะมาติดตามช่วยคิดช่วยทำกันต่อวันนี้กราบขอบพระคุณศาสตราจารย์ดรสุรชาติบำรุงสุขนะคะอาจารย์ประจำภาควิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะเดี๋ยวไปชมเด็กคิดเด็กทำกันแล้วกลับไปที่สถานีวันนี้เราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีค่ะ ปัจจุบันนี้มลพิษเป็นเรื่องที่น่ากลัวนะคะ เด็กคิดเด็กทำขอรณรงค์พิชิตการใช้ถุงพลาสติกกับกิจกรรมคิดถุงคิดถุงค่ะ พฤติกรรมการใช้ถุงพลาสติก และการทิ้งถุงพลาสติกไม่ถูกที่ทำให้ถุงพลาสติกตกค้างอยู่ทั่วไป ซึ่งทำให้เกิดความสกปรกและไม่เป็นระเบียบ ดังนั้นเด็กๆ และเยาวชนอย่างเราต้องรู้จักการรณรงค์ลดใช้ถุงพลาสติก และวันนี้เด็กคิดเด็กทำได้เข้ามาดูการแสดงละครที่มุ่งเน้นการสร้างพฤติกรรมใหม่ เรื่องของการรู้จักคิดรู้จักใช้ในการลดใช้ถุงพลาสติกและลดปริมาณขยะ เพื่อเป็นการสร้างพื้นที่สีเขียวสู่สังคมไทยค่ะ กิจกรรมที่เกิดขึ้นวันนี้นับว่าเป็นแนวคิดสร้างสรรค์ของเด็กไทย ที่จะเป็นแรงกระตุ้นให้เด็กรุ่นใหม่ใส่ใจเรื่องปริมาณขยะมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เอาละค่ะจบจากช่วยคิดช่วยทำเราก็ติดตามช่วยคิดช่วยทำ